คิดถึงคุณนะ อยากเจอคุณมากนะคะ มีคน มีคนคุ้นคิดถึงคุณนะคะ แล้วเขาอ่ะคนนั้นอ่ะก็อยากเจอคุณมากเลยนะคะ เป็นการแรนดอมเล่าเรื่องไพ่นะทุกคนใช้วิจารณญาณนะคะ ในการรับชมรับฟังนะ ดูแล้วอย่าเครียดนะเออสวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในประเทศไทยหรือต่างประเทศนะคะ ที่รับชมรับฟังในช่องนี้นะ เป็นการแรนดอมนะ ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีแล้วก็ทั้ง เจ็ด วันค่ะนะคะอ่าขอขอบคุณมากๆทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะนะคะ มีคนคุ้นคิดนะคะ และคิดถึงคุณมากค่ะ การแรนดอมเล่าเรื่องไพ่นะคะ มันอาจจะตรงใจหรือไม่ตรงใจใครก็ได้นะคะ ใช้วิจารณญาณนะในการรับชมรับฟังค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง อย่าซีเรียสหรืออย่าตึงเครียดนะ เพราะมันเป็นการแรนดอมไปเรื่อยๆนะทุกคน รับพลังงานบวกนะ สาธุใช่ เราต้องมีรอยยิ้มบ้างนะ เพราะว่าในแต่ละวันเราเจอเรื่องอะไรท็อก toxic อะไรเยอะแยะมากมายแล้วนะคะ ถ้าเราเจออะไรที่มันถูกใจเราก็แวะเข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ต่อต่อให้ love you ทุกคนนะคะ เชื่อว่ามีหลายๆคนที่อยากฟังเสียง <laughs> แม่หมอลูกหมูใช่ไหมเออเนาะเออเนี่ยนะคะ รับชมรับฟังกันได้เลยค่ะนะคะ การแรนดอมเป็นการแรนดอมเล่าเรื่องไพ่นะคะ เน้นย้ำใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ในการรับชมรับฟังเท่านั้นค่ะ มีคนคุ้นคิดถึงคุณ เขาอยากเจอคุณมากนะคะ ว้าว คนนี้เป็น The Magician เก่งจังเลย <laughs> ไม่ได้เก่งแต่ตัวนะ ใจใหญ่ด้วยนะคะ The Magician เนี่ยเป็นไพ่ใบใน ยี่สิบสอง ใบของไพ่ทาโร่เนี่ย ไพ่ใบเนี้ยมันจะรวมไปถึงความสามารถความรู้นะคะ ดินน้ำลมไฟ แล้วก็ธาตุทั้งสี่ธาตุจะรวมอยู่เนี่ย อ่า ธาตุลม ธาตุดิน ธาตุไฟ ธาตุน้ำ จะอยู่ในนี้หมดเลยนะคะ แล้วก็มีพฤกษา มีดอกไม้ใช่ไหม พืชพันธุ์ธัญญาหารดีมาก แสดงว่าตัวเขาเนี่ย The Magician ก็หมายความว่า เฮ้ย คนนี้เป็นคนที่เหมือนแบบมีสติปัญญาดีจังเลย แล้วก็มีไลฟ์สไตล์ดีจังเลย มีคำพูดไลฟ์สไตล์ หรือสิ่งที่เขาแบบคิดค้นขึ้นมาน่ะ ถ้าเป็นคนที่ที่เก่งมากๆเนี่ย จะมีความนิ่งแล้วมีรอยยิ้มเพื่อสยบปัญหาต่างๆ แล้วก็ได้มี The อ่า Infinity ก็คือเส้นแห่งการเรียนรู้ ไม่มีที่สิ้นสุด เป็นคนที่ค้นคิดค้นคว้า หรืออะไรก็ตาม ที่เขารู้สึกว่าเขาอยากจะรู้อะ เขาต้องทำให้ได้ คนนี้นะ แซ่บเอาแต่ใจ แล้วก็อีโก้ไหมอีโก้เพราะว่าแน่นอนค่ะ The Magician มันรวมไปถึงไพ่ความเป็นอีโก้การพูดการเจรจานักพูดนักเจรจานักค้าขายนักปาฐกถานักพูดรวมไปถึงการติดต่อสื่อสารคนที่ไม่ได้ได้ติดต่อสื่อสารกันนานๆก็ได้เปรียบกับคนนี้หรือคนใหม่ที่กำลังดีลกันก็ได้คนนี้ค่ะที่กำลังคุ้นคิดถึงคุณหรือจะเป็นแฟนคุณเนี่ยที่กำลังแหมพร้อมไหมล่ะที่จะปรับตัวเข้าหาคุณเนี่ยคนนี้ค่ะ The Magician เห็นดอกไม้ที่อยู่ตรงนี้ไหมคะการใส่ชุดเห็นไหมคะมีเข็มขัดเป็นงูนั่นคือเขามีความอยากมีความทะเยอทะยานมีความมุ่งมั่นแต่ความทะเยอทะยานของเขาเนี่ยมันจะรวมไปถึงเขาต้องเป็นคนเก่งจริงๆนะอ่าเขาต้องเป็นคนเก่งจริงๆแสดงว่าคนนี้เป็นคนเก่งมากๆเลยใช่ไหมแต่มีข้อเสียในในในข้อดีของเขามักจะมีข้อเสียอยู่เสมอแต่ว่าคุณก็มองข้ามผ่านแหละในข้อเสียของเขาเพราะว่าคุณรู้สึกว่ามันมันไร้สาระใช่ไหมถ้าคุณจะมานั่งมองในเรื่องที่มันเป็นข้อเสียเยอะเพราะว่าทุกวันนี้มันก็มีอะไรเหนื่อยมากแล้วใช่ไหมแล้วเวลาเราเจอคนที่ถูกใจอ่ะเราก็จะเหมือนแบบ <laughs> มันค่อนข้างยากเนาะจะมีคนที่ถูกใจเข้ามาในชีวิตสักคนหนึ่งแล้วคนคนนี้ก็คือคนที่เหมือนแบบเฮ้ยมันใช่อ่ะเฮ้ยมันได้อ่ะเฮ้ยมันเหมือนแบบเขาก็คุณเหมือนคอนแทคกันเลยอ่ะเขาก็คุณเหมือนชอบกันเลยอ่ะเขาก็คุณเหมือนแบบเออมีอะไรที่มันบอกอุ้ยถูกใจกันมากอะอะไรแบบนี้ในมุมมุมอีกมุมหนึ่งหรือมุมอีกอีกด้านหนึ่งของเขาน่ะเขาเป็นคนดีนะเออเขาเป็นคนดีที่มีน้ำใจเขาเป็นคนที่เหมือนแบบแต่อาจจะเป็นคนตรงนะแต่มีน้ำใจคนคนนี้นะรวมไปถึงความมีจิตใจอบอ้อมอารีถ้าทำงานในองค์กรเนี่ยถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องงานเนี่ยเขาจะเป็นคนที่โอ้โหเป๊ะปังอลังการเวอร์แต่ถ้าเรื่องเกี่ยวกับการทำบุญสายบุญสายธรรมะอะไรเงี้ยเขาก็จะมีความรู้ค่อนข้างเยอะเป็นคนเก่งเอาจริงถ้าไม่เก่งคุณไม่ชอบเพราะคุณไม่ใช่ชอบเด็กช่างสกอยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คุณชอบคนที่เป็นผู้ใหญ่อ่าคนนี้นะที่คุณคิดถึงคุณเนี่ย The Fool อ่ามาละนะคะในนี้ก็จะเป็นเขาอีกคนนึงก็เป็นคุณแล้วกันคุณที่เข้ามาดูนะดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันและสองราศีแล้วไพ่ใบเนี้ยมันเป็นไพ่เหมือนจะรวมทั้งไพ่แบบสีธาตุอยู่เลยนะเพราะว่าดูนะคะสัญลักษณ์ของมันก็คือถ้วยเป็นแห่งความรักใช่ไหมถ้วยเป็นน้ำแห่งความรักดินเป็นเงินนะคะไม้เท้าก็คืองานดาบคืออุปสรรคแต่คนนี้จัดสรรบริหารได้อยู่แล้ว The Fool คือตัวคุณเลยซึ่งแตกต่างกันมากคุณนี่เป็นคนเหมือนแบบง่ายๆสบายๆไม่คิดอะไรเยอะฉันไม่คิดอะไรอีกแล้วอ่ะฉันไม่อยากจะคิดอะไรเยอะเพราะฉันรู้สึกว่าฉันอยากจะใช้เวลาที่มีอยู่ให้มันมีค่ามากและมันคุ้มค่ากับสิ่งที่ฉันรอคอยหรือสิ่งที่ฉันเป็นอยู่ฉันรู้สึกแบบนี้เลยฉันรู้สึกว่าฉันอยากจะโอเคหรือฉันอยากจะถูกใจหรือฉันอยากจะทำอะไรก็ทำเพราะคุณเป็นคนที่คุณเป็นคนพูดตรงไหมใช่ The Fool ก็คือเห็นไหมคะเด็กกำลังเดินไป ไม่ได้มีจุดหมายปลายทางหรอกคนเนี้ย แล้วก็มีห่อผ้าอันนึงมีดอกไม้ มีสุนัขคู่ใจมีแสงสว่าง คือคุณเป็นแสงสว่าง เอาจริงๆ ไม่ได้คิดอะไร ไม่อยากจะคิดอะไร ไม่ใช่ว่าคุณจะไม่มีความรับผิดชอบนะ คุณไม่อยากคิดอะไรในช่วงนี้ คุณอยากโฟกัสในเรื่องความรักมากกว่า แล้วคุณอยากรู้เรื่องของเขา มากกว่า เอาความรับผิดชอบไหม คุณก็มีความรับผิดชอบ แต่ความรับผิดชอบของคุณมันเหมือนแบบวางไว้ ฉันอยากมีความรักอะ ฉันอยากรู้จริงๆเนาะ ในเมื่อฉันเจอ random นี้แล้ว ฉันก็อยากจะรู้ว่าเขาคนนั้นคิดถึงฉันไหม และเขาคนนั้นมีใจฉันหรือเปล่า ตรงเนี้ยคุณอยากรู้มากๆเลย อ่ะ แน่นอนค่ะ ในมุมอีกมุมหนึ่ง หรือในมุมอีกอีกอย่างหนึ่ง คุณเป็น The Fool เขาเป็น The Magician แน่นอนค่ะ เป็นคนที่เหมือนคล้ายๆกันเลย ชอบความสนุกสนาน ชอบความบันเทิง ชอบความเฮฮา ชอบปาร์ตี้ ชอบท้าทาย ชอบสิ่งอะไรที่มันเหมือนแบบแปลกๆใหม่ๆ ชอบอะไรที่เข้ามาแล้วทำให้ชีวิตมันเหมือนมีพลังงานมากขึ้นมากขึ้น ทั้งคุณและเขามีพลังงานและ safe zone ที่ดีต่อกันมาก บอกได้เลยว่าคุณและเขามี safe zone ที่ดีต่อกันและคล้ายๆกัน สิ่งที่เขาครุ่นคิดในในใจเขาตอนนี้ หนึ่งในนั้นมีคุณอย่างแน่นอน งานเนี่ยมีอยู่แล้ว เงินน่ะมีอยู่แล้ว แต่หนึ่งในนั้นมีคุณ เพราะว่าคุณก็คือคนที่มันเป็น The Fool อะ เป็นความสุขอะ อาจจะไม่ใช่ความสุขทุกๆอย่างของเขา แต่คุณคือ The Fool ที่เขารู้สึกว่ามันไม่ต้อง มันไม่ต้องเยอะอะ มันไม่ต้องปรุงแต่งหรือมันไม่ต้องอะไรเยอะอะ ไปเลย เงียบเรียบง่ายสบายๆ อย่างน้อยก็ยังมี มี มีคุณที่เหมือนคล้ายๆเขาแล้วกัน อย่างน้อยก็ยังมีคุณที่คล้ายๆเขา การเป็น The Fool ของคุณมันเหมือน มันเหมือนแบบ เหมือนแบบการเป็น The Fool ของคุณอะมันยังรวมไปถึง part แห่งความเป็นความรู้สึกความต้องการอะไรอย่างเงี้ย เห็นปะพอฟังแล้วรู้สึกอิ่มใจไหมทุกคนยิ้มไหม โอ้ ใครที่กำลังเครียดนะ ผ่านมาเห็น random นี้นะ ยิ้มยิ้มนะ เข้าไว้นะ จะได้มีพลังงานนะ ถ้าคุณครุ่นคิดกับคนคนนี้อยู่ หรือ คุณคิดถึงเขาอยู่เนี่ย ขอให้รู้ไว้เลยว่า random เนี้ย ถ้าคุณมาดูแล้ว ก็แสดงว่าเขาก็ครุ่นคิดถึงคุณเหมือนกัน ถึงแม้เขาจะไม่ได้เป็นฝ่ายที่แสดงออกหรือพูด จะแสดงออกอะไรก็อีโก้เยอะขนาดนี้ แน่นอน การที่เขาไม่ได้บอกหรือเขาไม่ได้รู้สึกว่าเขาจะเปิดอะไรให้เราฟังอ่ะ ก็ไม่ใช่ว่าเขาอ่ะจะไม่ได้รู้สึกนะ รู้สึกนะ รู้สึกนะจ๊ะ แต่ บางทีเขาก็ไม่อยากพูดอ่ะ มันก็มีมุมแบบว่าฉันไม่พูดได้ไหม ฉันเป็นอย่างนี้ได้ไหม ฉันโอเคแล้วนะ ที่ฉันอยู่ ในรูปแบบลักษณะแบบนี้อะไรแบบเนี้ย นี่คือตัวเขาค่ะ แล้วก็ตัวเขาเนี่ยบอกได้เลยว่า ตอนเนี้ยเขาก็มีความเหงากับเหมือนที่เป็นเช่นกันนะคะ ในความรู้สึกที่มัน Page of Cups ก็คือเขารู้สึกว่าเขามองคุณ เขาดูคุณ เขาอาอาจจะดูคุณมานานแล้ว จะด้วยไม่ได้พูดหรือมีจิตวิทยาหรือมีเซนส์หรือมีอะไรก็ตาม เขารู้นะว่าการที่จะมีใครสักคนนะคะเข้ามาหาเขาเนี่ย มันจะเข้ามาในรูปแบบแบบไหน หรือจะมาเข้าเพียงเพราะว่าผลประโยชน์หรือเปล่า หรือมาหาเขาเพราะให้อยากช่วย เกี่ยวกับหน้าที่ตำแหน่งการงานหรือเปล่า เพราะเขาก็เคยเจอลักษณะแบบนี้ค่อนข้างเยอะ เพราะเขาเป็นคนหน้าตาดีค่ะ แต่คุณแตกต่างกันเลยจ้า คุณไม่ได้เป็นอย่างนั้น คุณไม่ได้เหมือนแบบ ที่จะเอาตำแหน่งหน้าที่หรือจะเอาอะไรที่จากเขาอะเหมือนได้รับผลประโยชน์จากเขาอะคุณเหมือนคุณปรงหรือคุณรู้สึกว่าถ้าถ้าถ้าจะมีความรักหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องรู้สึกว่าเราให้เขาก่อน จะด้วยนิสัยของคุณที่คุณ ถูกอบรมเลี้ยงดูมาหรือการเป็นผู้ให้ของคุณน่ะ อันนี้แหละค่ะคือสิ่งที่เขาเหมือนสัมผัสได้เลยว่า คุณเป็นคนที่เออน่าจับตาน่าจับจองน่ามอง แล้วก็มีเสน่ห์ความเป็น The Fool ของคุณเนี่ยไพ่อันเนี้ยจะเป็นไพ่เลขศูนย์ใช่ไหมคะแล้วไพ่ใบเนี้ยเป็นไพ่ The Magician ใช่ไหมก็คือมันมาประกบกันเนี่ยโอ้โห มันคล้ายๆกันแต่ความเป็นผู้นำหรืออะไรเงี้ยของเขามันจะค่อนข้างเยอะฉะนั้นไม่แปลกหรอกค่ะว่าทำไมบางวันก็อยากจะคุยกับคุณหรือบางวันส่งข้อความไปไม่อยากคุยหรือบางวัน มันเป็นแบบเนี้ยมันไม่ค่อย happy หรือมีความสุขนั่นคือสิ่งที่เขาเป็นหรือสิ่งที่เขาสร้างขึ้นมา อันนั้นไม่แปลกค่ะนะคะไม่แปลกหรอกที่เขาเป็นแบบนั้นเนาะ แน่นอนค่ะ Page of Cups เขาเฝ้ามองคุณ รวมไปถึงการความคิดถึงความต้องการอยากเจออยากพูดเอออยากสัมผัสอยากให้รู้ถึงความในใจมากๆว่าเขาอะเอ้ยคิดถึงนะเขาต้องการมากๆเลยนะหรือเขาต้องการที่อยากจะเจอหรืออยากจะพูดให้คุณอะไรได้เข้าใจมากๆเลยคุณรู้ไหมว่าถึงเขาจะไม่พูดแต่เขาก็มีความรู้สึก รักโลภโกรธหลงเหมือนกันบางครั้งค่ะเขารู้นะว่าเขา <laughs> เป็นคนที่น่ารำคาญสำหรับคุณ แต่ก็คุณก็ไม่ไปไหนนี่คุณก็ยังอยู่นะมันก็มีบ้างแหละค่ะการประชดประชันคำพูดแววตาสีหน้าสีตาแต่เขามองว่าคุณเป็นคนน่ารักคนหนึ่งแล้วก็เป็นคนที่เหมือนเข้าใจในมุมที่เขาเป็น เขามีมุมอ่อนแอในตัวเองแต่เขาอะไม่ได้ใช้ค่ะมุมอ่อนแอตรงนี้ให้ใครได้เห็นหรอกเพราะว่า บางทีมันเป็นผู้นำอะเนาะแล้วมันก็อยู่กับองค์กรคนเยอะๆเหมือนกันอะมันจะมาอ่อนแอมากก็ไม่ได้ปะอะไรแบบเนี้ยฉะนั้นแน่นอนค่ะการที่เขาไม่ได้อ่อนแอเลยหรือ การที่เขาไม่ได้เหมือนแบบ ต้องการอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยไม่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 อยากที่จะพูด อะไรเยอะแยะซึ่งมันซึ่งมันก็เสียเวลาเหมือนกันเขาต้องการคนที่ไม่ต้องพูดเยอะนะคะ นะคะเขาไม่ได้ต้องการที่คนพูดเยอะเขาต้องการคนที่มีความสุขหรือมี energy ดีๆบางครั้งไม่ต้องเป็นนักวิชาการบ้างก็ได้เพราะเขาก็อยู่กับพวกวิชาการจ๋ามาแล้วเขาก็อยากจะเหมือนแบบเฮ้ยอยู่แบบนี้มันก็ดีเหมือนกันนะเออเพราะว่า ตัวเขาเองอะเจอแบบคนที่มีวิสัยทัศน์บางทีก็เก่งพอกับเขานักวิชงนักวิชาการอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้อยากที่จะเจออย่างนั้นเขาอยากเจอคนที่ทำให้เขาว่ามีรอยยิ้มหรือมี energy ได้หรือทำให้เขารู้สึกว่า เขามีความสุขอะเขา happy มากๆนะคะถ้าเขา happy มากๆเขาจะรู้สึกโอ๊ยเขา enjoy นะเขาสนุกสนานจังเลยแล้ววันเนี้ยมันก็เป็นวันที่มันรู้สึกว่าเขาก็โอเคนะกับสิ่งกับสิ่งที่เป็นหรือความสัมพันธ์ที่มันเป็นแบบนี้นะคะคุณคิดค่ะนะคะแล้วบางทีเนี่ยเขาอาจจะใช้ justice ก็คือไพ่ใบที่สิบเอ็ดใบเนี้ยมันเป็นไพ่ justice ไพ่ปัญหาหรืออุปสรรคแล้วไพ่ความเที่ยงตรง ไพ่ความยุติธรรมถ้าใครไปหลงชอบ <laughs> หรือมีแฟนที่เป็นทนายความผู้พิพากษาทหารตำรวจอะไรอย่างเงี้ยแหม ต้องอยู่กับกฎระเบียบใช่ไหมแล้วก็กฎเกณฑ์ข้อบังคับเอกสาร หรือการทำงานทั้งคุณและเขาเนี่ยมันตรงกับตรงเนี้ย คุณจะปวดหัวหน่อยแหละกับพวกที่เป็นนักวิชาการจ๋า แต่เนื้อแท้ของเขาอะคุณจะมองเห็นว่าคนคนนี้เป็นคนตรงก็จริงนะแต่ไม่เอารัดเอาเปรียบใคร เลย คอยจะช่วยเหลือคนอื่น เอาง่ายๆนะปากเนี่ยโอ้โหชัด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 เวลาพูดแต่เวลาการกระทำปุ๊บเกินร้อยคนคนนี้นะ Justice มันก็เลยทำให้คุณชอบดูฟูอย่างคุณก็ต้องชอบคนแบบนี้แหละเป็นคนที่พูดเก่งนัก พูดนะเจรจา มีความรักอีกมุมหนึ่งก็เป็นมุมอ่อนโยนอ่ะมีธาตุน้ำค่ะเด่นๆก็ตรงนี้ก็จะเห็นธาตุน้ำสี่ธาตุได้เห็นแหละแต่ธาตุน้ำเนี่ยจะเด่นๆมากเลย อ่ามีนกรกฎพิจิกนะคะจะก็จะมีความโรแมนติกนิดนึงอยู่ในบริบทนี้นะคะจะมีความโรแมนติกจ๋าเลยแล้วก็ จะเป็นคนที่เหมือนเรียนรู้ง่ายเรียนรู้ไวอะไรแบบนี้นี่คือหัวเขาว่าเขาเป็นคนหัวสมองดีไม่ใช่ว่าเราไม่เก่งนะแต่บางทีอ่ะเขาอาจจะเรียนหลักสูตรนู่นหลักสูตรนี่หลักสูตรนั่นมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่านี่ไงแล้วก็ฟีน ตอบโจทย์เลยคุณตอบโจทย์ใครเขาณเวลานี้เลยจ้ะ Queen of Swords ก็คือเป็นคนที่ราชินี ที่สามารถที่จะ control เขาได้หรือทำให้เขาใจฟูหรือมีความรักเป็นใจสีสีชมพูได้เนี่ยแสดงว่ามันแน่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ย เราเนี่ยเป็นคนที่ไม่ธรรมดานะที่สามารถทำให้เขายิ้มอมยิ้มได้เนี่ย เราเป็นคนเก่งนะเอาจริงๆอะจากที่หมอมองเนี่ยเราเป็นคนเก่งเราเป็นคนที่มีมีไลฟ์สไตล์หรือสิ่งที่มัน เอื้ออำนวยกับตัวเองมากๆเรามีจิตวิทยาเหมือนเขาเรารู้ว่าเราจะเข้าหาเขายังไงบางคนเนี่ยไม่ได้รู้หรอกว่าจะเข้าหาเขายังไงหรือต้องการในสิ่งที่ตัวเองต้องการมันก็เลยเหมือนแบบอืมพอต้องการในสิ่งที่มันต้องการแล้วอะ มันก็เลยทำให้เขาไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นเลยอยากจะอยู่เข้าใกล้ด้วยเพราะเขารู้สึกว่า คนพวกนี้ทำปัญหามาให้เขาเพราะเขาเป็นอะไรเพราะเขาเป็นเหมือนแบบคนเก่งไงเขาก็เลยรู้สึกว่าเออ ถ้าเข้ามาแล้วอ่ะมันไม่ได้ทำให้ชีวิตเจริญขึ้นหรือดีขึ้นก็ตัดมันออกเถอะเนี่ยเขาเป็นคนลักษณะแบบนี้เลยไม่ต้องแปลกหรอกค่ะว่าทำไมเขาถึงได้แบบว่าเออเวลาจะติดต่อสื่อสารกับคุณทีหรือเจรจากับคุณทีเนี่ยค่อนข้างยากเหลือเกิน <laughs> ถ้าคนอยู่ในโหมด introvert หรืออย่างเขาเนี่ยอยู่ใน introvert นะเขาจะเป็นคนที่ติดต่อสื่อสารยากมาก แต่เนื้อแท้ของเขาเป็นคนใจดีนะ ถึงได้บอกไงเหมือนคุณ คุณนี้ก็จะแซ่บมากนะคะ การแต่งตรงแต่งตัวเนี่ยมันโดนใจเขามากๆเลย นะคะ มันพริ้มเพรามาก มันมีเสน่ห์แบบ ทำให้เขารู้สึกตราตรึงได้ การแต่งตัวน้ำหอมหรือ คำพูดคำจาการเจรจาคำพูด mindset ของคุณอะมันค่อนข้างดีนะ เอาจริงๆอะเขาก็ไม่ค่อยได้เจอนะ เขาก็ไม่ได้เปิดโลกหรือเจออะไรได้มากแบบนี้ พอเขาได้มาเจอในสิ่งที่มันเป็นแบบนี้เขารู้สึกว่า ว้าว บางครั้งนะไอ้สิ่งที่เขาเจอที่มันเกิดขึ้นแบบนี้นะ มันก็รวมไปถึงแบบ ถ้าเขาได้เจออะไรแล้วแล้วเขาถูกใจเขาจะปักหลักปักธงปักใจตรงนั้นเลยเพราะเขารู้สึกว่า จริงๆแล้วอะจริงๆแล้วอะความรักอะมันไม่ได้อยู่ไกลเลยปะมันก็อยู่ใกล้แค่นั้นเองถ้าเขารู้สึกว่าถ้าเขาอยากที่จะสนใจจริงๆหรืออยากจะเข้าใจตรงนั้นจริงๆเพียงแต่เขาจะเข้าใจหรือเปล่าก่อนหน้านั้นเขาจะไม่เข้าใจตอนนี้ก็เหมือนแบบอุ๊ยอยากจะเข้าใจแล้วทำอะไรนะเข้าใจนิดนึงก็ได้นะเพราะว่า มันก็เหมือนแบบ อะไรก็มีพร้อมหมดแหละมันเหลือแค่ขาดความรักแค่นั้นเองมันเป็นพลังงานภาพรวมของพลังงานบวกของคนที่อีโก้เยอะ รวมไปถึงถ้าคุณได้เงียบเนี่ยคุณรู้ไหมมันเป็นอะไรที่มันตื่นเต้นกับชีวิตเขามากเลยเฮ้ยทำไมเงียบไป ทำไมเขาถึงแบบเออไม่ไม่ได้สนใจอะไรเงี้ยแต่แม้แต่อาการเขาก็ไม่ได้ออกเท่าไหร่เนาะบางครั้งคุณก็มี feel แบบอินดี้ของคุณบ้างอะอ่ะโอโอเคแล้วแต่เออจะทักมาก็ทัก อย่าง ที่น่าชื่นชมในตัวเขาก็คือเขาเป็นคนตรงและก็เขาชื่นชมในตัวคุณคือคุณมีมุมอ่อนหวานและเข้าใจคน เขาจะสังเกตนะวิธีการพูดของคุณการมีมารยาทของคุณการพูดการเรียงลำดับของคุณคุณจะไม่ได้เอารัดเอาเปรียบเขา อันนี้เขาจะเป็นการที่เขาชอบมากๆแล้วเมื่อไรที่เขามีน้ำโหหรือว่าอะไรเงี้ยถ้าเป็นคนอื่นนะเขาจะ ชั่วทันทีแต่ถ้าเป็นคุณอ่ะเขาจะไม่ได้รู้สึกว่าเขาจะตัดสินโดยวิธีการแบบนี้เลยเพราะว่า มันต่างกันอะมันเป็น mindset ที่มันต่างกันมันเป็นคำพูดที่มันออกมาจากใจจริงๆบางครั้งตัวเขาเองนะไม่ได้อยากที่จะให้ คำตัดสินหรือคำเหล่านั้นอะมันทำให้ความรักที่มันแย่ลงไปมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเขาก็เจอแหละเหตุการณ์บางเหตุการณ์มันทำให้เขารู้สึกว่า ไม่ happy เลยอะไม่มีความสุขเลยอะทำไมฉันรู้สึกว่าไม่มีความสุขทำไมฉันยังอยู่ตรงนี้ทำไมฉันต้องการอะไรแบบนี้แล้วฉันแบบแบบเออไม่เข้าใจมันเลยอะไรอย่างเงี้ยนี่คือตัว ตัวเขาที่กำลังเกิดขึ้นคุณคิดค่ะมีสิ่งที่กำลังครุ่นคิดแล้วคุณเหมือนแบบท้าทายกับระบบความรู้สึกของเขา <laughs> คุณเป็นคนที่เก่งนะสาวเนี่ยเห็นไหมถ้าคุณไปไปจอยกับเพื่อนเนี่ยหรือไปเที่ยวกับเพื่อนหรือไป hang out กับเพื่อนเนี่ยมันมีความรู้สึกว่าตัวเขาอะกำลังส่องคุณอยู่แล้วรู้สึกไม่พอใจ การแต่งตัวของคุณก็เหมือนกันถึงชอบก็ตามแต่เขาไม่ได้อยากให้คุณแบบแต่งตัวในลักษณะแบบนี้ หรืออยากให้คุณเป็นแบบนี้ฉะนั้นแน่นอนค่ะที่เขาไม่ได้อยากให้คุณแบบนี้ก็มีในภาพรวมตรงที่มันเหมือนแบบ เออบางทีมันก็หลายสิ่งหลายอย่างเหมือนกันเนาะ แบบ บางสิ่งก็อยากจะให้เหมือนเหมือนเปิดโลกไปเลย บางสิ่งก็เหมือนแบบโอ้ไม่อยากให้ทำ บางสิ่งก็เออมันหน้าที่ของเขาเนี่ยไม่ใช่หน้าที่ของเรา มีความหึงหวงเล็กน้อยถึงปานกลาง แต่เอาแหละ ทั้งนี้ทั้งนั้นแหละ เขาก็ยินดีถ้าคุณจะทำอะไร แต่ว่าในใจเขาเหมือนแบบอุ๊ยทำไมล่ะ ทำไมเหมือนแบบอะไรอย่างเงี้ย หรือวันเนี้ยตัวคุณเองอะไม่ได้ทักทายเขาใช่ไหม มันก็เลยทำให้รู้สึกว่า อ้าวไม่ทักทายแล้วยังไงต่อล่ะ คิดถึงเนาะ อ้าวชาร์จตัวเองและ หรือทดสอบตัวเองแล้ว อุ๊ย ฉันมีมุมที่ฉันรู้สึกว่า ฉันคิดถึงเขาอะ ทำไมฉันคิดถึงเขาอย่างงี้อะ ฉันเป็นอะไร ทำไมฉันอ๋องขนาดนี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ แล้วก็มี feel ที่มันเป็น ถ้าเป็น feel แบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อย คนคนนี้นะ เป็นคนที่น่านับถือนะ พูดถึงอะ คุณเป็นเหมือน เขาจะมองคุณเป็น baby ที่น่ารัก มีความละมุนละม่อม มีความเหมือนแบบน่าค้นหา น่าเข้าใกล้เลย คุณเป็นคนที่เหมือนแบบทำให้เขาใจฟูนะ คุณเป็นคนที่ทำให้เขาใจฟูและทำให้เขาคิดได้ในบางส่วนหรือบางมุม ทำให้เขารู้สึกว่าเขาต้องทำอะไรบางอย่างแล้วกับในความสัมพันธ์ครั้งนี้ นะคะ ว้าว ดีใจจังเลยค่ะ แม่หมอดีใจมากๆเลยที่ทุกคนกำลังรอแม่หมออยู่เนาะ รับพลังงานบวกร่วมกันนะคะ รับพลังงานบวก รับพลังงานจักรวาล รับพลังงานความดี ความคิด คำพูดเนาะ เนี่ยเขาเนี่ยรู้สึกว่าเขาใจฟูนะ ที่มีคุณอยู่เคียงข้าง เพราะคุณเป็นเหมือนคลังสมอง เหมือนเป็นคนที่รู้อะ มีคุณคนเดียวทุกอย่างเอาจบหมดทุกอย่างเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็เหมือนบางทีอะที่เขาไม่ยอมที่จะเปิดใจหรือเขาไม่ยอมพูดหรืออะไรออกมา มันก็มีเหมือนกัน ซึ่งเขาเคยเจอมุมบางมุมหรือปัญหาบางปัญหาที่เขาเคยเจอ เขาก็เลยรู้สึกว่าถ้าเขามั่นใจเขาจะพูดเอง หรือเขาชัวร์แล้วเขาจะพูดเอง แล้ววันนี้มันเป็นวันที่เขารู้สึกว่า ทิ้งมันออกหมดทุกอย่างได้ไหม ธาตุลมก็ใจร้อน ธาตุลมใจร้อน ธาตุลมใจร้อนจริงๆ แล้วก็ธาตุไฟ นะคะ ใจร้อน มีนกรกฎพิจิกธาตุน้ำ ธาตุดินก็มี แต่ยังไม่เห็นไพ่ที่มันขึ้นมา หวังว่ามันจะมีสักใบหนึ่ง อ่า แต่มันเป็นแบบนี้ มันเป็นการสื่อสารก็คือมีไพ่ตรงนี้ละหนึ่งตัว ใจร้อน ฉะนั้นมีคุณมาดับความร้อนได้อะ อ่ะ ธาตุดินมาแล้วนี่ไง สี่ธาตุเลยค่ะ มีนกรกฎพิจิก พฤษภกันมังกร เมษสิงห์ธนู นะคะ เออ กุมเมถุนตุลจะอยู่ในแรนดอมนี้ ทุกคนนะคะ มันเหมือนตัวเขาอะ มันผ่านเรื่องราว สตอรี่อะไรมาหลายอย่างมาก ฉะนั้นวันนี้มันเป็นวันที่เขารู้สึกว่า มันต้องตื่นรู้อะ ทุกๆอย่างแหละ มันจะเป็นแบบนี้ไม่ได้แล้ว ความรักถ้ามันเดินอยู่คนเดียวมันก็จะเหนื่อยไป หรือเป็นการเอารัดเอาเปรียบเขาเกินไป ฉะนั้นแน่นอนค่ะ ถ้าเราอยาก ไม่อยากจะให้ สิ่งที่มันไม่ดีเกิดขึ้นหรืออะไรเกิดขึ้นอย่างเงี้ย เขาก็ต้องเหมือนเดินเครื่องอะ โอ้ ไม่อยากเสียคุณไป นะคะ ไม่อยากเสียคุณไปเนาะ แล้วก็ไม่อยากจะเหมือนแบบ อยากจะมีสิ่งที่มันไม่ดีก็เนาะ <laughs> เนี่ยแม่หมอก็ดีใจนะ แค่ทุกคนเข้ามาแล้วทุกคนรู้สึกว่ามีการแบบเออพิมพ์ มาคอมเมนต์ ลงที่คลิปอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกดีใจเหมือนกันแล้วก็ไปแอบ อ่านทุกคลิปแหละ <laughs> แล้วก็ยิ้มนะ แล้วก็ไม่โกรธนะ ถ้าใครจะคอมเมนต์ที่มันเป็นภาพลบอะ เพราะก็รู้สึกว่าเออเขาก็มีสิทธิ์เนาะที่จะคอมเมนต์อะไรที่มันเป็นเนี่ย เราต้องรับข้อแตกต่างให้มันให้ได้เนาะ ฉะนั้นทุกก็เชื่อว่าทุกคนมีพลังงานบวกแล้วก็รอคอยคนคนนี้ แล้วเชื่อว่าเนาะ <laughs> คนคนนี้ก็เหมือนรอคอยเหมือนกันนะคะ รอคอยในสิ่งที่มันเป็นเหมือนแบบเฮ้ยก้าวไม้เท้าขึ้นใช่ไหม อยากเจอละ อยากคุย อยากพูด อยากเจรจา อยากอธิบายในมุมที่เขารู้สึกว่า ฉันอยากพูดจังเลยอ่ะ ฉันอยากพูดความในใจมาก และฉันอยากจะให้คุณได้เข้าใจในความในใจของฉันเหลือเกิน ฉันรู้สึกว่าฉันอึดอัดมากๆแล้ว ถ้าฉันไม่ได้พูดเนี่ยฉันคงแย่มากๆเลย ฉันเนี่ยนิสัยไม่ดีนะ ที่ปล่อยปละละเลยในความสัมพันธ์ที่มันผ่านมา ขอโทษได้ไหมอ่ะ ขอโทษนะตัวเอง อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นคนที่อยู่ต่างชาติเนี่ย คนนี้ตื่นรู้จริงๆนะ เห็นถึงความดีของคุณ แล้ว เห็นถึงความสำคัญที่คุณมอบให้เขาแล้ว แล้วก็มองเห็นตัวเองในกระจก หรือมองแบบความรักครั้งนี้ว่า เฮ้ย เรารักเขานี่นาหรือเราชอบเขา เขาไม่ได้มีข้อเสียอะไรเลยนะ ถึงเขาจะเป็น The Fool แต่เขาเป็น The Fool ที่จับต้องได้อะ เป็นคนที่เหมือนแบบสามารถที่จะ มีความสุขอะ แล้วมันไม่ได้เหงานะ แล้วมันทำให้เขารู้สึก เห็นถึงความเป็นจริงเกี่ยวกับทางด้านเรื่องความรัก นะคะ คุณคิดอะว่าถ้าคุณถ้าเขาเสียคุณไปเนี่ย เขาจะเจอเจอเหตุการณ์อะไรบ้าง แน่นอนเขาเขาจะไม่ยอมเสียคุณ ไปอย่างแน่นอน เขาจะต้องเหมือนแบบทำทุกวิถีทางที่จะได้รับให้คุณมา แต่เขาก็รู้ว่าคนอย่างคุณอะถึงคุณจะแซ่บเหมือนเขาหรือคุณจะปากอะไรอย่างเงี้ย เหมือนคล้ายๆเขาแหละ ถ้าไม่คล้ายกันอยู่ด้วยกันไม่ได้จ้ะ มันทันกัน คุณก็ไม่เคยโกรธเขา คุณก็เข้าใจในมุมที่เขาเป็น แล้วคุณก็ใช้ธรรมะ ใช้ความนิ่ง บางครั้งเขาก็กลัวคุณเหมือนนะ เหมือนตอนนี้เขากลัวนะว่า เฮ้ย ถ้าถ้าเรารู้สึกปล่อยเขาไปเนี่ย มันต้องแย่แน่ๆในในความรู้สึกเอาแหละ เขาจะต้องเป็น Knight of ก็คือ เป็นอัศวินถือไม้เท้าที่วิ่งตามหาความรักเอาเองแล้วแหละ ครั้งนี้อย่าปล่อยให้ความรักมันวิ่งตามเรา เพราะถ้าความรักมันวิ่งตามเราอะ เราเหนื่อยแน่ๆ เราอย่าไป เรา เรา เราต้องวิ่งตามเขาแล้วล่ะ เพราะเขาไม่ได้มีข้อเสียอะไร อาจจะมีบ้างในบางมุม เขาก็เป็นคนที่มีพลังงานที่เป็นคนคิดบวกอยู่เช่นกัน ฉะนั้นแน่นอนคนที่คุณคิดถึงคุณเนี่ย จะรวมไปถึงคนขี้น้อยใจ พูดเยอะพูดมากปากแซบเอาแต่ใจแต่แซบกับคุณคนเดียวนะ นอกจากนั้นก็ไม่ค่อยพูดหรอก อาจจะแซบในทางด้านเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นวันนี้มันเป็นพลังงานภาพรวมของแรนดอมนะคะ ที่คนที่คุณคิดอยากเจอคุณเนี่ย แสดงว่าตัวเขาเองจะต้องมีอะไรที่มันพรั่งพรูอยู่ในใจเยอะมาก และอยากจะสื่อสารให้คุณได้เข้าใจว่าเฮ้ย เขาอยากจะเข้าใจคุณเหลือเกิน ทำไมเขาถึงได้เป็นอย่างนี้อย่างนี้ เขาอยากเข้าใจคุณมากๆนะ คุณเข้าใจเขาไหม ถ้าคุณเข้าใจเขา คุณพร้อมไหมที่จะเข้าหาเขา คุณพร้อมไหมที่จะคอนแทคกับเขา แล้วคุณพร้อมไหมที่จะ มองอีกมุมหนึ่ง ที่เขาเป็น ฉะนั้นแน่นอนค่ะ วันนี้เป็นภาพรวมของพลังงาน นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ คิดสิ่งใดสมพรปรารถนาคิดดีพูดดีทำดีค่ะ เขากำลังครุ่นคิดถึงคุณ เขาอยากเจอคุณมาก เพราะเขาอยากบอกว่าเขา ชอบคุณมากๆค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ Love you ค่ะ